ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เรามีโลกนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ เรามาที่นี่เพื่ออะไรนะคะ เราจะสรุปตอนสุดท้ายค่ะ ไม่ยาวหรอกค่ะ อันนี้ไม่ยาว พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงตรัสไว้ว่า ขุมทรัพย์ของเราเนี่ยนะคะ ในโลกนี้บางทีก็ถูกไฟไหม้ถูกไหมฮะ บางทีก็น้ำท่วมพัดเอาโซฟาเก้าอี้ลอยน้ำไปใช้อะไรไม่ได้นะคะ เวลาบ้านถูกไฟไหม้ก็ต้องขนของออกถูกไหมฮะ บางทีก็ถูกขโมยไปบ้างก็มีนะคะ ถ้าเราเคยไปขโมยของใครเขานะคะ แต่บุญเนี่ยเป็นจริงๆแล้วบุญเนี่ยเป็นสมบัติเป็นขุมสมบัติเฉพาะตนนะคะ มีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างหนึ่ง มีคนมีผู้รู้ผู้ที่เขาศึกษาธรรมะสูงๆอะนะคะ เขาเคยเล่าให้ฟังว่าหลานสาวคนหนึ่งนะคะ ของยายเนี่ยเกิดวิญญาณเนี่ยหลุดออกจากร่างเพราะไม่สบาย ก็หลุดออกไปแล้วก็ไปเห็น ไปไปพบยายที่เสียชีวิตไปแล้วอะนะคะ ยายก็อยู่ในวิมานเป็นพรหมเทวานะคะ อยู่ในภพซ้อนภพกับโลกเราเนี่ย ทีนี้หลานสาวคนนี้เผอิญไป แล้วก็เกิดอาการหิว เห็นมีสำรับของยายตั้งอยู่นะคะ มีข้าว มีน้ำ มีกล้วย ก็จะก็ไปหยิบกล้วยยายกินเหมือนกับสมัยที่ยายอยู่นะคะ ไปหยิบปรากฏว่าหยิบขึ้นมาไม่ได้ หยิบแล้วมันไม่ติดมือค่ะ เพราะฉะนั้นก็รู้ไว้เถอะว่าบุญเนี่ยเป็นของเฉพาะตนนะคะ ถ้าเจ้าของเขาไม่ให้ คุณไม่มีสิทธิ์ไปไปเอามาได้เลยนะคะ นะคะ แต่ว่าบุญกุศลของเราที่ทำไปแล้วเนี่ยจะเป็นของเรา เป็นของเราจริงๆนะคะ น้ำพัดไปก็ไม่ได้นะคะ ไฟไหม้ก็ไม่ได้ แล้วใครจะมาขโมยก็ไม่ได้นะคะ แล้วบุญเนี่ยจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ข้ามภพข้ามชาติเหมือน เหมือนเราสร้างรถยนต์ไว้นะคะ เราได้ใช้นานยาวหลายรอบหลายหนนะคะ นะคะ ถ้าเรายิ่งปฏิบัติบุญบารมีไปเรื่อยๆกลายเป็นบารมีบุญของเราก็จะไม่หมดนะคะ บุญของเราก็จะมีเป็นเสมือนแก้วสารพัดนึกนะคะ ใช้แลกอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัยตลอดไปนะคะ แล้วบุญก็จะเป็นเอ่อเราไปอยู่สวรรค์ชั้นไหน มันก็จะอายุก็จะยืนยาวไปด้วยนะคะ การทำบุญ คำถามที่ถามมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าโลกนี้เราเอามีไว้ทำอะไร โลกมนุษย์เนี่ยมีไว้เพื่อสั่งสมบุญค่ะนะคะ แล้วก็สวรรค์เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราก็จะไปเสวยสุขที่สวรรค์ยาวนานนะคะแต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ได้สะสมบุญเลยเราทำแต่บาป ในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยทำบาปนะคะ เพราะความไม่รู้เนี่ยเราเกิดมาเราก็ไม่รู้อะนะคะจนกระทั่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็มาสั่งสอนนะคะ ให้เรารู้ว่าโลกนี้คือที่สั่งสมบุญ หาเสบียงว่างั้นเถอะหาเสบียงเพื่อไปใช้ในโลกหน้า นะคะอันยาวไกลถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้นะคะขอโทษทีเกิดมาเสียเวลาเปล่านะคะเขาคือเขาจะเอาเราไว้ใช้ในในสังสารวัฏต่อไปนะคะ ทีนี้ เวลาอย่าเราอย่าหลงระเริงนะคะว่ามีบุญพอแล้วถ้าเรามีมีบุญพอแล้วนะเรา เข้าธรรมะเข้านิพพานไปแล้วนะคะ เข้าถึงพระเอ่อโสดาบัน สกิทากาธามีอนาคามีพระอรหันต์ไปแล้วนะคะนี่แสดงว่าเรายังบุญไม่พอเราก็ต้อง ขนขวายทำอีกนะคะแล้วเวลาทำบุญเนี่ยอย่าทำคนเดียว นะคะชวนเพื่อนคนอื่นทำด้วยทำไมต้องชวนเพื่อนทำบุญด้วย เพราะเราจะได้ไปพบไปเจอกันอีกนะคะเราจะไม่เหงาเคยไหมคะคนมหาเศรษฐีรวยใช่อยู่คนเดียวใน ในคอนโดมิเนียมร้อยล้านบาท เหงา ต้องไปหาคนใช้อะไรมาคุยด้วย <laughs> นะคะแต่ถ้า เราทำบุญเยอะๆนะคะชวนเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาก็จะเราก็จะมาเจอกันเราก็จะไปเจอกันกับเพื่อนของเราอีก นะคะในบนสวรรค์เราก็จะไม่เหงามีเรื่องคุยกันคุยกันเรื่องเราทำบุญอะไรมาจึงได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะคะเคยเห็นเคยรู้สึกไหมคะว่า เวลาเจอหน้าใครบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุ้นหน้ากับเขาเหลือเกินอะนะ คุ้นหน้ากับเขาเหลือเกินเวลาทำบุญนะคะเวลาเราชวนคนอื่นทำบุญด้วยเนี่ย เยอะๆเนี่ยนะคะวิมานเราก็จะสวยงามวิมานเราเป็นตอนนี้สร้างไว้แล้วนะคะรอไว้แล้วบริวารของเราน่ะสร้างวิมานหลายยอดนะคะรอไว้แล้วนะคะเกิดขึ้นแล้ววิมานของเราเกิดขึ้นจากบุญที่เราทำจากโลกนี้นะคะแล้วก็มีเราก็จะมีบริวารมากมายนะคะ วันนี้ ก็มาบอกว่า โลกมนุษย์เนี่ยคือที่สร้างสมบุญนะคะเอาเงินสกุลบุญไปด้วยนะคะเพราะมีแค่สกุลนี้สกุลเดียวที่เอาไปโลกหน้าได้นะคะ แล้วก็ทำใจให้ใสๆเราจะได้ไปเจอกันบนสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะขอให้น้องได้บุญด้วยกันนะคะมาเจอคลิปนี้ขอให้น้องได้ทราบข้อมูลอันนี้นะคะพี่จุ๋มเอาความลับมาเปิด นะคะน้องจะได้มีบุญ แล้วไปเจอกันอีกค่ะ ในวิดีโอหน้า bye bye ค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ